ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายของเกม Poppy Playtime แล้วนะครับนะซึ่งก็คราวที่แล้วที่เล่นไปจาก EP ที่แล้วก็มีสู้กับฮักกี้ด้วยที่ออกมาจากหลุมแล้วก็ไอ้นอนนะครับนะที่ห้ามกระดิกตัวถ้าเปิดไฟนะฮะปิดไฟเท่านั้นเดินได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็นั่นแหละนะครับต่อกันเลย คือเราต้องเอาไฟไปติดนี่เหรอ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่เหรอ อ้าว อันนี้คือใช้ไม่ได้เหรอ ก็ได้ ปึ๊บโอเคโดดไปปึ๊บอ๋อโอเค อันนี้คือห้ามใช้มือสีเขียวตบเข้าไปตรงนี้นะครับนะคือยังไงอ่ะโอเคห้ามตบก็ได้ไม่ตบก็ได้ ปึ๊บแล้วยังไงไฟติด ติดแล้วยังไงต่ออ่ะเอาใหม่ท่านผู้ชมตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะปึ๊บ แล้วก็ติ๊กนี่เหรอปึ๊บอ๋อ มันจะเปิดนะครับนะจากนั้นเราก็เอาไฟจากตรงนี้โอเคเข้าใจแล้วนะครับ โอเคงั้นติ๊กที่1นะครับเปิดอย่างนี้ปั๊บโอเค จากนั้นเสร็จแล้วไงต่อปึ๊บไหลมานี่ปึ๊บจากนั้นก็ไปกดนั่นไอ้ปัจจะไอชิบหายตกอีกแล้ว จากนั้นเสร็จก็ปั๊มนี่ป่ะปึ๊บอ๋อนี่ไงประตูเปิดจากฝั่งนี้นะครับนะแล้วยังไง กูจะต้องรู้อะไรอีกไหมเนี่ยนะครับนะแล้วยังไงแล้วไฟนี้ก็จะดับแล้วอ๋ออันนี้ก็จะไม่เปิดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อเข้าใจแล้วเราต้องมากดปั๊มนี่เหรอจากที่ผมเข้าใจนะเราคิดว่าน่าจะถูกนะตะกี้เกือบได้แล้วนะครับปึ๊บมาปั๊บจากนั้นเสร็จก็ปึ๊บมาลากไปปั๊บอย่างนี้เปิดมาปึ๊บประตูมีเวลาไม่กี่นาทีนะครับจะเปิด2ประตูเต็มจากนั้นเสร็จเราก็ไปปั๊มไฟปั๊มไฟเสร็จปุ๊บแล้วก็1 2ครับแล้วก็3นี่เปิดได้แล้วนะครับสุดยอด ประตูนี้เหรอจะเปิดอ้าวไม่ใช่นะครับนะแล้วประตูไหนจะเปิดเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมีเสียงอะไรเกิดขึ้นนะครับนะ อ้าวเข้าไปในท่อโอเคไปดิ ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะตะกี้ กูก็แค่เดินมาเอาชิบหาย กูมาโซนอะไรวะเนี่ย โซนมืดเหรอวะเนี่ยเอา เหี้ยอะไรวะ ป๊อปปี้บอกกูไม่ยอมให้มึงไปหรอกนายหำน้อยคอยเอาเดี๋ยวก่อน อ้าวไม่พูดดีกับกูแล้วเหรอเฮ้ยปั๊มมี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ย ขึ้นไปด้านบนยังไงวะไอชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนช่วยด้วย เฮ้ยมันให้เวลาเรา10 วิว่ะนะครับนะเอาเซเว่นแล้วเซเว่นแล้วเอาไฟกูลงอย่างนี้แบ่งเลยนี่ ให้หาที่ซ่อนเหรอหาที่ซ่อนเปล่านะครับนะโอเคไปแล้วกูไปแล้วกูไปก็ได้กูไปก็ได้กูไปก็ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนปิดไฟยังไงวะปิดไฟยังไงอะปิดไฟยังไงให้เราหาที่ซ่อนยังไงตะกี้เราจะได้ออกไปจากข้างนอกแล้วนะครับนะ อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ไงมุดมาช่องนี้นะครับนะโอเคแล้วยังไงต่อวะเดี๋ยวก่อนนะโอเคมุดมาแล้วเอ้ยตะกี้กระตุกมันรู้สึกมีอะไรโหลดกูต้องโดน jump scare สักอย่างแน่ๆเลยดูทรงแล้วนะครับรู้สึกมีตัวอะไรเกิดแน่ๆฮะกูเตรียมใจแล้ว กูเตรียมใจแล้ว กูเตรียมใจแล้ว ฮะ เตรียมใจแล้วกูเตรียมใจแล้วกูเตรียมใจแล้ว กูเตรียมใจแล้ว ด้านบน ด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะครับนะ อ่ะเอาละนี่อ่ะเปิดกดอะไรวะปึ๊บอ๋อมุดเข้าไปนะครับนะอ่ะกูเดินเข้าไปแล้วโอ้โหเดินมาอย่างนี้กูนึกถึงฮักกี้วอกกี้เลยอ๋อจ้าโอ้ยเกือบได้ของแล้วตะกี้ไม่น่ารีบเดินเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตะกี้นะครับนะรูปปั้นทองของ มัมมี่ลองเล็กนะครับนะมัมมี่ลองเล็ก อ่ะอันนี้ประตูอะไรวะเนี่ยทำไมมีประตูไม้ในห้องโรงงานด้วยวะเนี่ย แปลกๆแล้วเนี่ยอ้าวมาไม่รู้อ่ะมันพาผมมาเดินมาไหนผมก็เดินไปด้วยอ่ะประตูค่อยๆเปิดมาเอ้าผมไม่รู้แล้วมึงจะ jump scare ยังไงก็ช่างหัวมึงอ่ะ อ่ะเปิดแม่งให้หมดนี่อ่ะเปิดแม่งให้หมด นี่ แล้วยังไงมีนี้ให้ขึ้นไปด้านบนไอ้แสบอ่ะรู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังห้อยตองแต่งนะครับนะเหมือนให้มีปริศนาว่ะเดี๋ยวก่อนนะมันไล่กันยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนคือยังไงวะหนึ่งคือไฟสีแดงนะครับนะใช่ไหมถ้าดูจากสีแล้วนะหนึ่งสีแดง สองสีน้ำเงิน สามสีเขียว สี่สีเหลืองก็จะเป็นแดงน้ำเงินเขียวเหลืองแดงน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับนะแดง น้ำเงิน เขียวแล้วก็เหลืองนะครับนะนี่ถ้าเป็นไปตามนี้ประตูก็จะเปิดตามกลไกนะครับเอาดิ เฮ้ย ไอชิบหายนี่เนี่ยไอปีโป้ปีโป้แกบบี้ปีโป้แกบบี้นี่แล้วจะซอย5 บาทแล้วจะซอย5 บาทเฮ้ยไม่ดีไม่เล่นกับผมแล้วเหรอนะครับนะคุณแม่นะครับนะโอเคเอาละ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 ปิดประตูปิดประตูไอสัตว์เอาปิดประตูใส่ตัวเองไอชิบหายช่วยด้วย เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงงทำไมประตูเอ้า แล้วตอนแรกกูติดอะไรวะติดยาแมงมุมเหรอบ้าหรือเปล่ากูติดยาแมงมุมนี่นะอ่ะคราวนี้กูเปิดประตูรอเลยอ่ะโอเคมาเลยนะเจ๊มัมมี่มาเลยนี่เอากลับมาอีกทีนึงไม่มียาแมงมุมเฮ้ยอะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วนะครับนะปีนขึ้นไปปีน โดนแดงอีกแล้วกูกลับมาอีกทีนึงประตูไม่มีหยักใยกูติดหยักใยแมงมุมซะงั้น ไม่ใช่นะเราจะรอดได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อน ขึ้นไปด้านบนมัมมี่ลองเล็กจะไม่เห็นเราเหรอนะครับเป็นไปได้ โอเคเอาเจ๊รู้แล้วนะครับประตูแม่งติดนะครับนะนี่ปีนขึ้นไปเลย ดูดิเป็นไงนะครับนะ นี่โอ้ยมันอยู่ไหนนะนะครับนะไปแล้วนะครับนะ เฮ้ยหาแล้วว่ะหาแล้วว่ะ เอาหาไว้เฮ้ยหาไว้เฮ้ยหาไว้เฮ้ยนะครับนะ ไอ้ไข่มันอยู่ไหนของมันวะนะครับโอ้โหพอโกรธแม่งเสียงกลายเป็นผู้ชายเลยนะฮะ โอเค โอเคกูห้อยตองแต่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะ โอเคขอบคุณนะไอ้มือยาที่ช่วยฉันไว้นะโอเค รอดยัง โอเครอดแล้วนะครับประตูหยักใยต่อมาอะไรอีกนะคะนะ โอเค อันนี้คือไร คือไรนะครับนะโอเคอันนี้สีเขียวเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูนะครับคือไรนี่โอ้โหมันไม่ใช่ประตูแล้วมันไม่ใช่ประตูมันคือเครื่องเผาเหรอเครื่องเผาตุ๊กตาเหรอฮะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะนะฮะเครื่องเผาเหรอเปิดยังไงอ่ะเปิดได้ปะปึ๊บอ๋อต้องเปิดสองมือเหรอปึ๊บ อ๋อ โอ้ยโคตรอันตรายเลยนะฮะโอเคเอาละตรงนี้คือทำอะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะมันเป็นเครื่องเผาใช่ไหม แล้วจากนั้นเรายังไงต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเรายังไงต่ออันนี้คืออะไรอ่ะเปิดนี่แล้วคืออะไรอ่ะ เครื่องยนต์อะไรสักอย่างที่ไม่สามารถทำงานได้นะครับรู้สึกว่าเครื่องยนต์2ตัวนี้มันจะดึงอะไรสักอย่างอยู่นะฮะเฮ้ยเราคิดออกแล้วนะครับเรามีตะกี้เราหยิบกลไกตรงนี้มานะครับนะผมจำได้ผมว่าต้องเอาไปหลอมละลายแน่นอนเลยนะฮะกด E ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะแบบใช่ป่ะ มีโซ่แล้วก็มีหลุมนะครับโซ่มันมาจากหลุมด้านใต้นี้นะฮะ ซึ่งปริศนาเยอะมากนะครับเกมบ้านี่ เอาละมาเอาใหม่อีกรอบนึงอันนี้คืออะไรนะครับนะ เครื่องยนต์นะครับที่เอาไว้หมุนเนาะอ่ะถ้าสมมติผมอยู่ในนี้จะเป็นไงนะครับนะผมจะโดนเผาหรือเปล่า นะอ้าวไม่เป็นไรนี่หว่าอ้าวกูโดนไฟได้ไหมเนี่ยโดนไฟได้ปะเฮ้ยโดนได้กูเป็นโกลไรเดอร์ท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างดิวะนะฮะนะมันต้องมีของหรือแบบอะไรเพิ่มอ่ะใช่ปะนะใช่ไหมมันแบบ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับนะที่เราไปเอามาหรือเปล่านี่ไงมันใช่เลย แม่งเอ้ยเกือบจะชั่วโมงกว่าแล้วกูติดอยู่ตรงนี้นะฮะ จากนี้เรายังไงต่อนะครับนะ อ่ะนี่เผา อะไร เผาอะไรนะครับนะเผา จากนั้นกดตรงนี้หรือเปล่านะครับนะนี่ปะ เวอเหมือนติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วนะครับนะมันติดแล้ว นี่ไงได้แล้วนะครับนะนี่เป็นแกนผมว่าเอาไปใส่นั่นแน่นอนนะครับ ที่เราสงสัยว่ามันทำงานไม่ได้นะครับนี่แน่ไงใช่เลยครับกดมานี่กดลากมาปุ๊บไอโซ่นี้ดึงนะครับนะมันจะดึงอะไรจากด้านใต้มาด้วยหรือเปล่านะครับนะไม่มั่นใจเอาละแต่ที่รู้ก็คือมันดึงมาตรงประตูนี้นะครับนะโอ้เอาอีกแล้วอีปอบมึงเอ้ยช่วยด้วย ไม่ได้การละไม่ได้การละต้องหนีไปทางไหนอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเผาแม่งเลยเผาตัวเองแม่งเลยปิดประตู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 นี่นี่นี่กูอยู่คนเดียวแม่งเลยนี่นี่มึงเข้ามาดินี่เข้ามาได้ปะล่ะ นี่กูเผาตัวเองแม่งเลยมาดิ นี่ ซ่อนในห้องอันมืดมิด ที่มีไฟเผาอยู่ด้วยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะนี่เป็นไงเสียงหายยังกูตกใจหมดเลย โอเคออกมาได้แล้วนะครับนะโอเคมันขึ้นไปไหนของมันวะนะครับโอเคโอเคฮะรอดแล้วรอดแล้ว นี่ฉลาดหลักแหลมไว้ก่อนนะครับนะหยิบอันนี้มาด้วย นี่ ลากแม่งมาด้วยเลยเอาลากแม่งมา เจอที่กดปั่นไฟหรือเปล่านะครับเจ้าโอ้ยเจอมึงอีกแล้วมึงคุมจังเลยนะแถวนี้เนี่ยมันมาแล้ววิ่งเร็วเด้อ มือไอสัตว์มือ อ้าวชิบหายมาตรงนี้ไม่ได้โอ้ตึกถล่มอ้าวโอเคไฟเปิดโอเคโอ้โหเร็วมากเร็วมากทุกอย่างเร็วมากเร็วไปหมดทุกอย่างข้ามฝั่งไม่ได้ไอชิบหายมาทางนี้ก็ได้ว่ามาทางนี้ก็ได้โอ้โหตามมาเร็วจังเลยนะมึงตามมาเร็วจังเลยนะโอเคไปแล้วไปแล้วมือผีสิงดักตรงนี้กูเลี้ยวขวาแล้วกันโอเคเลี้ยวซ้ายบุดผิดนะคะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไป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 แล้วยังไงต่อเลี้ยวทางนั้นไม่ได้แล้วยังไงต่อชิบหายดิดึกไปเลยดึกไป กูไม่ทัน โอเคเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับยื่นมือมาให้ไฟใช่ไหมกูแท็กไฟแม่งเลย โอเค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 เอา เฮ้ยมาแล้วโอ้มันตามกูมาแล้วโอเคโอเคคราวนี้กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอดกูลงมาไหนอีกวะเนี่ยชิบหายโดดมาผิดอีกกูตาย โดดผิดชีวิตเปลี่ยน ภาษาอะไรวะเนี่ยวัดกูเรียมาเกียแล้วเว้ยก็ นี่กูแปลเองนะเนี่ย แปลว่าโชคดีนะไอ้ข่อย ยื่นมือมาแท็กไฟนี่รอบหนึ่งลักตาซอย5 บาทนะครับนะแก๊งลักตาซอย5 บาท โอเคเอาละคราวนี้ขึ้นมาแล้วต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วไงต่อแล้วไงต่อกูโดดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกูตายแล้ว กูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมกูไม่มีไหวพริบในการหนีผีเลย โอเคต่อมารอบที่3แล้วกูต้องไปยังไงต่อเนี่ยอ๋อตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไปแล้ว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 เว้ยตามกูไม่ทันหรอกไอ้โง่นะครับโอ้โหลืมไปมันแขนยาวนี่หว่านะครับนะโอเคเอาละไปต่อไปต่อแล้วเข้าประจับประจับทางนี้เหรออ๋อไม่ใช่ทางนี้เว้ยไม่ใช่ทางนี้เปิดประตูเปิดประตูแล้วเข้าแล้วเข้าไอ้ชิบหายเปิดเร็วเปิดเร็วเดี๋ยวแม่งมุดลงมาโอเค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  กูรอดแล้วใช่ไหมเนี่ยกูรอดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคกูว่าแม่งแปลกๆกูว่าแม่งแปลกๆอ้าวคราวนี้กดได้เว้ยเฮ้ยคราวนี้กดได้ ไอชิบหายไอชิบหายวิ่งมาแล้วไอชิบหายวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วประตูเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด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 แล้วเปิดแล้วมันวิ่งมาแล้วอีปอบ โอเคเอาละ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเฮ้ยมีนี่มีนี่มีนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่กดแม่งเลยกดแม่งเลย ไอ้นี่บอกโอ้จะดึงฉันจะดึงฉันนะครับ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาโดนดูดแล้วเว้ยโดนดึงแล้วมึงแขนยาวนักยังไงล่ะแขนยาวนัก เอาดิโอ้โหไส้แตก กูไปแหละไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ตายครับตายยัง ตายยังเฮ้ยอะไรมาแทนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันหัวหน้าแลคตาซอยหรือเปล่านะครับเฮ้ย ไอชิบหายเฮ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไร ตัวอะไรอ้าวประตูเปิดแล้ว นะครับกูว่าอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะโอเค โอเค โอเคตัวอะไรวะ ฮะ แล้วยังไงต่อฮะ โอเค โอเคกูพูดโอเค9 ครั้งแล้วฮะ ตัวอะไรวะยังมีต่ออีกเหรอวะเนี่ยยังไม่จบอีกเหรอ ตะกี้มันมือตัวอะไรวะนะครับนะ มันมือตัวอะไรกันแน่นะครับ เอ้า น้อง Poppy หรือเปล่านี่ ใช่ไหม เอ้า อ๋อโดนผนึกไว้นะครับนะเอ้าน้อง Poppy นะครับ
Did you kill her?
บอกคุณฆ่าเธอเหรอ
I'll board the train. We need to leave.
เราจะต้องมีชีวิตรอดใช่ไหมเลยต้องฆ่าเธอเอ้ยเอ้ยเอา หายไปไหนแล้วล่ะเอ้า กูน่าจะฟังมึงบ่นนะ เอ้าไปไหนแล้วล่ะนะครับ ไปไหนต่อนะครับนะน้อง Poppy จะพาพี่รอดใช่ไหมล่ะน้องนะครับโอเคไปกันนะครับแต่ทำไมไม่ไปกับเราล่ะเนาะ โอเคมุดท่อนี้ไปโลดนะครับจี้ฮ่านะครับนะ โอเคห้องเหลืองนะครับนะ รู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับนะโอเคไปนะครับ ขึ้นรถไฟมหาสนุกของเรา ต่อกันเลยนะครับนะนี่ต้องเปิดมือสองข้างรู้แล้วข้างแรกเปิดไปแล้วนะครับนี่ต้องเปิดอีกข้างหนึ่งหรือเปล่าอ๋อโอเคเอาละกดแท็บนะครับ แล้วอ๋อตั๋วนี่ไงเราได้ตั๋วแล้วนะฮะ แล้วยังไง ต่อ นี่อ๋อ เราต้องดูเลขตั๋วเหรอใช่ไหมใช่ปะ เลขตั๋วปะ มันมีเลขตั๋วไหม นี่ไง3124นะครับนะโอเค เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ดีไหม ต้องเป็น คิสซี่บิสซี่นะครับนะ32 3124แล้วก็มัมมี่แล้วก็ไอตัวตุ๊กตาอันนั้นแล้วก็ไอชิบ้านะครับนะนี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อเข้าใจแล้วสีมันต้องตรงกันด้วยนะครับนะโอเคต้องเป็น 3 1 2 4 แล้วก็ตามด้วยสีนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอ๋อเข้าใจแล้วมี3อย่างที่เราได้มาจาก3เกมนะครับจากมัมมี่นะครับนะเอ้ยไม่ใช่จากคุณแม่ลองเล็กนะครับโอเคนำด้วยตัวนี้แล้วก็คิสซี่ชิบ้าแล้วก็หมามีนะครับนะเหลืองแล้วก็แดงฟ้านะครับนะปึ๊บแล้วก็ตามด้วย 1 2 4โอเคได้แล้วไปนะครับประจนโลกนะครับ นี่รถไฟกำลังจะออกแล้วปูนปูนโชคดีนะไอ้พวกฮักกี้วอกกี้คิสซี่บิสซี่ฉันจะออกจากที่นี่แล้ว โดยไม่ต้องสงสัยว่าไอ้มือ ที่มันคีบ เจ้ามัมมี่ลองเล็กมาจากไหนนะฉันจะไม่สงสัยแต่ฉันจะออกไปจากที่นี่นะครับนะโอเคเอาละนะครับตั๋วจะพาเราออกไปจากที่นี่นะครับนะเอาละรถไฟปูนปูนนะครับนะเ อาละรถไฟปูนปูนเฮ้ยอันนี้เสียงใครอ่ะ
Search put me back in that case. But you saved me.
คุณช่วยฉันไว้
You are perfect.
คุณสุดยอดที่สุด
Too perfect to lose. I'm sorry.
คุณสุดยอดที่สุดในโลกแต่ ฉันขอโทษ
I can't let you leave.
ฉั
I've never met anyone like you. <laughs>
นไม่เคยชอบ คุณเฮ้ย
Do you know how long I've been stuck in that case?
ป๊อปปี้ ทรยศเราเหรอ เฮ้ย
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
เฮ้ย
Time to figure out exactly what I would do when free.
เฮ้ย Poppy
We'll set things right.
Poppy
Terrible things have happened.
Poppy พูดอะไรอ่ะพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
But I understand whatever I need you to do.
<laughs> แต่ที่รู้คือผมคิดว่า
You're capable.
Poppy ทรยศเรานะครับนะแต่ตะกี้ที่มันบอกว่า
We will.
มันบอกว่ามันไม่เคยชอบเราเลยนะฮะ ไอ้ Poppy ไอ้เด็กเวรนะครับนะแม่งตัวกู ฮะ แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังสว่างขึ้นหรือเปล่า นะครับแล้วตอนนี้ทุกอย่างกำลังพุ่งไปแบบแรงมากนะครับนะอ้าวเกิดการเตือนแล้วนะครับนะว่า รถไฟเริ่มควบคุมไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับ เอาเตือนแล้วเตือนแล้วมีเสียงเตือนแล้วรถไฟกูอ้าวอี Poppy พอมึงเลยไอ้ชิบหาย อะไรวะเนี่ยหยุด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 ได้แล้วหยุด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 ได้แล้วดึงดึงดึงเร็วดึงดึงหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะครับว่าหยุดหยุดหยุดเร็วหยุดเร็วหยุดเร็วตามไปได้แล้วตามไปได้แล้วไปได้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 พุสตันพุสตันตอนนี้ เรียบร้อยก็คือ โอ้โหโอ้ยเลือดกูออกด้วย เลือดเราออกด้วยนะครับกูเพิ่งเคยเห็นเลือดเราออกครั้งแรก นะครับ เลือดออกแล้ว เอาละตอนนี้นะครับตื่นมานะครับนะรถไฟคว่ำเลยนะฮะตอนนี้นะครับ chapter 2 จบแล้วนะครับนะ Fire in the Web นะครับโอเคนะครับ สรุปแล้วก็คืออี Poppy ที่เราปล่อยมาตอน chapter 1คือเป็นคนทรยศนะครับมันโกหกมันไม่เคยชอบเรามาโดยตลอดนะครับนะ โคตรเซ็งเลยนะครับนะคิดว่าน้อง Poppy เป็นคนดีซะงั้นนะฮะโหแล้วก็อีกปริศนาหนึ่งนะครับนะมือปีศาจด้วยนะครับ มือปีศาจไม่รู้มือปีศาจอะไรมาจากไหนนะฮะยังไม่เห็นตัวมันนะครับมาไปคีบร่างมัมมี่ลองเลกนะครับหลังจากที่โดนบดนะครับนะตายโคตรง่ายเลยทีนี้นะครับมัมมี่ลองเลกไม่ได้สู้ด้วยเลยนะครับนะตายเพราะโดนบดนะตัวยาวไหลนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นปริศนาอยู่นะครับว่าทำไมคิสซี่มิสซี่ทำไมถึงช่วยเรานะฮะ อยู่ดีมาเปิดประตูให้เรานะครับนะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะโอเค เอาล่ะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็นะครับก็ต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับ ในการเล่น Poppy Playtime Chapter 2 นะครับนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย